สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน บีดเดินมาตรงรถเนี่ยค่ะ บีดเดินมาตรงรถนี่รถบีดจอดอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ <laughs> ตามองไปเห็นตรงนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ บีดจะ หลังจากที่ทำบุญเสร็จเนาะ นี่ค่ะ แมงคับนะคะ ไม่ใช่แมงคะ <laughs> หลังจากที่ทำบุญเสร็จแล้ววันนี้นะคะ ใส่ซองกฐินอะไรครบเรียบร้อยค่ะนี่ค่ะเขาทำอะไรเพื่อนๆคะเขาอายกล้อง นี่เขาไข่นะเพื่อนๆบีดว่าเขาไข่อย่างแน่นอนเลยเพื่อนๆเขาเอาตูดทิ่มลงตรงรูนั้นเพื่อนๆค่ะเนี่ยเขาถอยขึ้นมาพอเขาเห็นบีดถ่ายเขาถอยขึ้นมาค่ะ บีดอยากรู้ว่าตรงนี้คือรูอะไรตรงกลางห้อง บีดขอเอาไม้เขี่ยดูนะเขาอายกล้องหรือยังไงเอาตูดทิ่มลงตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ ทำเป็นอายกล้อง แหมถอยออกมาบอกอย่ามายุ่งกับฉันฉันกำลังจะไข่ออกลูกอะไรประมาณเนี้ย บีดขอเอาไม้ ยาวๆกว่านี้เนาะบีดกลัวเขา <laughs> เพื่อนๆวันนี้ได้ศึกษาธรรมชาติ ทำอะไรจ๊ะ บีดไม่แกล้งเขาหรอกนี่บีดเขาเห็นเขาเอาตูดทิ่มลงตรงนี้เขาทำอะไร เขาไข่หรือว่าอะไร ขอเคลียร์ดูก่อน ขอเคลียร์ดูก่อนว่าเป็นอะไรเพื่อนๆ โอ้ my god นี่อะไรเพื่อนๆจ๋า วะ ไหนล่ะ ไข่เขาจริงๆด้วยเพื่อนๆ อุ้ย ใช่ไข่หรือเปล่า โอ้กล้องไปทางนึงคนไปทางนึง เนี่ย ไข่แมงคับไม่ใช่แมงคะ อุ้ยไข่จริงๆด้วยเพื่อนๆเขาไข่ นี่โอ้ตายตายตายบิดกลัว ไข่จริงๆด้วยไม่ได้โกง โอ้แม่นางไข่เลยจ้ะ แม่นางครับ เจ้าค่ะ บีดไม่ทำร้ายเขานะบีดขอเขี่ยดูเฉยๆไม่พอใจว่ามาเขี่ยไข่ฉันทำไมฮะ ว่างี้นะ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  อุ๊ยนะนะ เขาไม่พอใจเรามาเขี่ยไข่เขาหรือเปล่า อุ้ย เป็นไข่จริงๆด้วยคุณผู้ชมใครไม่เคยเห็นแมงคับ ค่ะ ไข่ <laughs> นี่ไข่แมงคับจริงๆเดี๋ยวบีขอกบไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆโอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ค่ะเราจะดูของเขาไม่ได้ต้องกบไว้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาไม่เป็นตัวเนาะเดี๋ยวบาปอุ๊ยอุ๊ยตายตายตาย นี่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  จะถอยตูดเข้าตรงอีนี้อีกแล้วเพื่อนๆ อุ๊ยตายคุณพี่น้องพี่น้องเอ๋ย นี่นี่เขาถอยตูดอีกแล้วนี่นี่เขาจะไข่ให้ดูอีกแล้วนี่โอ้คุณผู้ชมดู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 หาดูยากเหลือเกินน่ะนั่น เขาถอยตูดไข่อีกแล้วเพื่อนๆโอ้ ดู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  ดูดูดูค่ะดูดูนะ เขาจะไข่นั่นน่ะนั่น เอาตูดทิ่ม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 ลงไปในดินแล้วก็ไข่ ไข่ซ่อนไว้ในดินค่ะ เห็นไหม นั่น เขาจะหาที่ไข่อีก นี่อันนี้เขาไข่แล้วบีต้องกบไว้ก่อน กบไว้ก่อน เดี๋ยวมีมดมีแมงมากินไข่เขา เราจะบาดเขาหาที่ไข่เห็นไหม นี่ไปกำลังหาที่ไข่ ไข่เต็มท้องเลย บีจะบอกให้เพราะว่าบีมาเห็นเขาแล้วเขาเหมือนเขาอายอะค่ะ เนี่ยเหมือนเขาปวดท้องมากเลยเห็นไหมเพื่อนๆดูดิพยายามจะทิ่มตูดไข่ นะนะอุ๊ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายให้ดูขอถ่ายให้ดูเลย อันนี้ นั่น เห็นไหม ทิ่มตูดลงไปจริง ๆ ด้วยนะ นะ นะเอ้ยไข่จริง ๆ ด้วยเพื่อนๆโอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นอะไรที่ หาดูยากมาก บีจะถ่ายจัดเต็มเลยเพื่อนๆค่ะเขาไม่ได้ไข่จุดเดียวนะคะ เขาทิ่มไปตามพื้นดินทิ่มไปเรื่อยๆหลายๆจุดนะคะ นะ บีจะตะแคงให้ดูชัดๆนะคะ นี่ วิเห็นไหมน่ะนั่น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  ทิ่มก้นลงไป ทิ่มก้นลงไปในดิน เป็นอะไรที่ so amazing <laughs> Look so amazing my friends <laughs> โอ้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  เกิดมาจนแก่จะเข้าโลงแล้ว เพิ่งเคยเห็นจริงๆ ขออภัยนะคะใส่รีเทนเนอร์พูดไม่ชัดเนาะ หิวข้าวมากเลยแต่ว่ามาเห็นนี่พอดี ขอถ่ายหน่อยเนาะ ขอถ่ายนิดนึงเนาะ โอ้เพื่อนๆจ๋า ของจริงเลยนี่นี่นี่ของจริงเลย โอ้ย แมงคับ ขากำลังไข่จ้ะ ค่อยๆเอาก้นดันดันดินออก ให้เป็นรูลงไป เนี่ยค่ะ ดันดินออกให้เป็นรูลงไปแล้วก็ เบ่งไข่ลงไปในช่องดินนะคะ เบ่งเบ่งเหมือนเบ่งท้องเหมือนคนจะคลอดลูกนะคะ ประมาณนั้นเลยเพื่อนๆเจ้าค่ะ อุ้ยเห็นชัดไหมคะ จัดเต็มเลยค่ะ BKK วันนี้ปวดขามาก จะนั่งลงกับพื้นก็ไม่ได้เลยพื้นแฉะแฉะนั่งไม่ได้ค่ะ มีขี้หมาหรือเปล่าก็ไม่รู้แถวนี้ <laughs> โอ้ยเพื่อนๆเพื่อนๆเจ้าค่ะ จัดเต็มให้จริงๆนะเนี่ย เห็นหน้าชัดๆไหม เห็นหน้าคนไข่ยั โอ้ ขออภัยนะคะ นี่ เห็นหน้าเขาไหมคะ ปวดท้องอย่างโหยหาเลย โหยหวน เดี๋ยวบีถ่ายตรงก้นเขา บีจะหันไปถ่ายด้านหน้าเขาให้ดู ว่าหน้าคนปวดท้องเป็นยังไง <laughs> โอ้ย แม่นาง แม่นางเบ่งไข่ลงไปในนั้นนะคะ นี่หน้าของคนปวดท้อง หนวดสั่นดิ๊ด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 เลยค่ะเพื่อนค่ะ เขาไม่ถอยขึ้นมาแล้วค่ะ โอ้ย อีกนานอยู่ตรงนี้คงจะ ถ้าไข่ 3 ชั่วโมง บีเขาคงนั่งอยู่นี่ตายเลย ไม่กล้าไปรบกวนเขา กลัวเวรกรรมเขาแช่ง เพื่อนๆ คะ บีดไปแล้วนะ บีดเมื่อย บีดไม่ไหวแล้ว ให้นางไข่อยู่นี่แหละ บ๊ายบายค่ะ จะไปรถแล้วนะคะ เราเดินมารถแล้วจ้ะ วางแก้วน้ำก่อนนะจ๊ะ คุณผู้ชม ไปก่อนนะคะ คุณผู้ชมเจ้าขา บ๊ายบายจ้า มาทำบุญที่วัดหลวงพ่อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่นี่ด้วยดีเสมอมาจ้ะ จาก Beach kk นะคะ กินน้ำก่อนหิว บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะหลวงพ่อค่ะ วันหลังจะมาใหม่นะคะ วันนี้ได้ใส่ทั้งซองกฐิน วันนี้ไม่มีคนแบบรู้สึกสงบมากเลยวันนี้ ใส่ทั้งซองกฐินที่จะทอดที่วัดเนี่ยใส่ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ได้ไปใส่ตู้หลวงพ่อเหมือนเดิม ไปกราบหลวงพ่อ แล้วก็เข้าไปในโบสถ์ด้วย กราบพระ ไหว้พระ วันนี้รู้สึกปลื้มมากค่ะเพื่อนๆ ค่ะ กลับแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีทุกท่านนะคะ